สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมกร k-pop ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop กันนะครับและในคลิปนี้นั้นเราก็จะมาพูดถึง Brand Reputation Ranking กันอีกครั้งนะครับสำหรับเดือนเมษายนนั่นเอง ซึ่งจะเป็นการจัดอันดับ Member Group นั่นเอง เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับว่าใน top สิบ นั้นมีใครคนไหนบ้างในวงไหนบ้างที่เข้ามาอยู่ใน สิบ อันดับ Brand Reputation Ranking ของเดือนเมษายน เริ่มกันที่อันดับที่ สิบ อันดับที่ สิบ นั้นก็คือ Wonbin จากวง RIIZE นั่นเอง หนุ่มข้าวเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Wonbin ไปกันต่อเลยในอันดับที่ เก้า อันดับที่ เก้า เป็นของ ROSÉ นั่นเองจาก BLACKPINK ถึงแม้จะไม่ได้ออกงานอะไรมากมายสำหรับ ROSÉ นะครับ แต่ก็ยังติดอันดับเข้ามาอยู่อันดับที่ เก้า กันเลยทีเดียว และต่อไปนะครับในอันดับที่ แปด เป็นของ LISA จาก BLACKPINK เหมือนกัน ซึ่งการเข้ามาอยู่ในอันดับที่ แปด นี้ก็เป็นผลพวงมาจากกระแสไวรัลอย่างน้องลาบูบูนั่นเองที่ทำให้ทั้งชาวเน็ตเกาหลี ชาวเน็ตอินเตอร์ แล้วก็รวมทั้งถึงประเทศไทยนั้นแตกตื่นฮือฮากันไปหมดเลย รวมไปถึงการประกาศ collab กับ อาร์ ซี เอ ด้วยนั่นเองนะครับ และไปกันต่อเลยในอันดับที่ เจ็ด อันดับที่ เจ็ด เป็นของ Jimin จาก BTS ถึงแม้ว่าหนุ่มๆ BTS นั้นนะครับยังอยู่ในกรมแต่ก็ยังมีกระแสที่พูดถึงกันในเกาหลีกันอย่างมากมาย ไปกันต่อเลยในอันดับที่ หก อันดับที่ หก นั้นเป็นของสาวๆ Gen ห้า Gen ใหม่เลยนั่นก็คือ Minju จาก ILLIT นั่นเอง ด้วยกระแสความปังจากเพลง Magnetic นั่นเองนะครับทำให้ Minju นั้นเข้ามาอยู่ในอันดับที่ หก ได้ ต่อไปเป็นอันดับที่ ห้า นะครับ อันดับที่ ห้า เป็นของหนุ่มๆจาก EXO นั่นก็คือ Baekhyun ถึงแม้จะเป็นวงรุ่นพี่แต่ก็สามารถเข้ามาอยู่ใน top ห้า ของ Brand Reputation Ranking ประจำเดือนเมษายนได้นะครับ ไปกันต่อเลยในอันดับที่ สี่ อันดับที่ สี่ นั้นก็คือ member จากวงดรณีสมัย Girls' Generation อย่างแม่ Taeyeon นั่นเอง ลูกรักเกาหลีของแท้ของจริงนะครับ ไม่จมไม่หายไม่ไปไหน ยังอยู่ใน top ห้า ของ Brand Reputation Ranking Taeyeon ไปกันต่อเลยในอันดับที่ สาม member จาก ILLIT เหมือนกัน นั่นก็คือ Wonhee นั่นเอง ตอนนี้ก็คือ ILLIT นั้นนะครับส่งมาแล้ว สอง คน ไปกันต่อเลยนะครับในอันดับที่ สอง ในอันดับที่ สอง นั้นก็เป็นใครไม่ได้เลยนั่นก็คือ JENNIE นั่นเองจาก BLACKPINK ซึ่งผู้ที่ไม่เคยหลุดจาก top ห้า ไปเลยสักเดือนเดียว และในอันดับสุดท้ายนะครับนั่นคืออันดับที่ หนึ่ง ของ Brand Reputation Ranking ประจำเดือนเมษายนแบบ Member รายบุคคลนั่นเองนั่นก็คือ Cha Eun Woo จาก ASTRO นั่นเอง ด้วยความปังของ Cha Eun Woo นะครับรวมไปถึงคลิปไวรัลแล้วก็ความหล่อแบบเทพสร้างของ Cha Eun Woo นะครับรวมไปถึงคอนเสิร์ตที่อึนอูนั้นได้ไปเข้าร่วม ก็ทำให้ Cha Eun Woo นั้นเข้ามาอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ของการจัดอันดับ Brand Reputation Ranking ประจำเดือนเมษายน และนี่ก็คือ สิบ อันดับนะครับ member รายบุคคลที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในเดือนเมษายน ใครที่เป็นแฟนคลับคนไหนก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์แสดงความดีใจกันได้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ อันยอง